แม้ยังเกิดข้อถกเถียงถึงอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาให้พระธัมมชโยอาบัติปาราชิกตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษขอให้มีการทบทวนเรื่องนี้นะครับล่าสุดอดีตสมาชิกสปช.เสนอให้มหาเถรสมาคมยึดตามกฎฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการวินิจฉัยให้พระภิกษุที่กระทำผิดสละสมณเพศเข้ามาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับ นายไพบูลย์นิติตะวันอดีตประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปแนวทางและมาตรการปกป้องพิทักษ์กิจการพระพุทธศาสนาสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.บอกว่าการประชุมมหาเถรสมาคมหรือมส.ในวันพรุ่งนี้ซึ่งคาดว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติหรือพศ.จะเสนอวาระให้ที่ประชุมพิจารณาหนังสือที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ขอให้ดำเนินการให้พระธัมมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายต้องอาบัติปาราชิก จึงเสนอให้ที่ประชุมมส.นำกฎมหาเถรสมาคมฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ว่าด้วยการให้พระภิกษุสละสมณเพศในข้อ สี่ กรณีที่มีการฟ้องร้องพระภิกษุกระทำความผิด เมื่อมหาเถรสมาคมพิจารณาแล้วเห็นว่าความประพฤติของพระรูปนั้นก่อให้เกิดความเสียหายแก่ศาสนาและการปกครองของคณะสงฆ์ มหาเถรสมาคมมีอำนาจวินิจฉัยให้พระรูปนั้นสละสมณเพศได้ นายไพบูลย์เชื่อว่าหากที่ประชุมมส.พิจารณาตามกฎฉบับที่ ยี่สิบเอ็ด จะช่วยแก้ปัญหาการตีความอำนาจหน้าที่ในการพิจารณาให้พระธัมมชโยอาบัติปาราชิก แต่หากมส.ไม่ดำเนินการทั้งที่เป็นอำนาจโดยตรงก็จะยื่นฟ้องกรรมการมส.ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด สำหรับการประชุมมหาเถรสมาคมวันพรุ่งนี้คาดว่าพศ.จะนำข้อมูลจาก ดี เอส ไอ เข้าหารือในที่ประชุมเพื่อร่วมพิจารณาในสองประเด็นนะครับก็คือแนวทางตอบสนองต่อพระลิขิตสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง รวมถึงการพิจารณาของคณะผู้วินิจฉัยนิคหกรรมที่เกี่ยวข้องกับกรณีพระธัมมชโยครับ